สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราพามาชมนะครับ เป็นที่ดินโฉนดนะครับ มีเนื้อที่ สองงาน เก้าสิบแปด ตารางวานะครับ อยู่ตำบลธรรมเสนนะครับอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ ที่ดินของเราตรงนี้นะครับ ได้ถมไว้แล้วนะครับ ประมาณ สอง งานได้นะครับ ก็ติดถนนคลองชลประทานแบบนี้เลยนะครับ ผมก็ได้บรรยากาศวิวเขาแล้วก็ท้องทุ่งนานะครับ ครับแปลงที่จะขายก็อยู่ตรงด้านหน้านี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในของแปลงนะครับ ครับเราจะทำทางเข้าตรงด้านนี้นะครับ ก็สามารถเข้าได้นะครับ มีทางเข้าอยู่นะครับ นี่ครับที่ดินแปลงที่จะขายก็อยู่ตรงด้านหน้านี้เลยนะครับ ถมไว้แล้ว นี่ครับแปลงตรงที่มีวัวนี่นะครับ ถมไว้ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นคลองน้ำพักน้ำนะครับ เราสามารถปรับพื้นที่นะครับ ให้เห็นน้ำได้เลยนะครับ ก็จะเห็นน้ำสวยๆ หน้าแปลงของเราเลยนะครับ ส่วนด้านหลังของเราก็จะสุดแปลงนาข้าวนะครับ นี่ครับ แปลงนาข้าวด้านหลังนะครับ ก็เห็นสแลนเขียวๆตรงด้านนั้นจะเป็นสวนมะพร้าวนะครับ บริเวณแถวนี้จะทำสวนเกษตรทำสวนมะสวนมะพร้าวสวนผลไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็นาข้าวนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ที่ดินแปลงนี้เผื่อไว้ปลูกบ้านในอนาคตนะครับ ก็สามารถซื้อเก็บไว้ก่อนได้นะครับ สองงาน เก้าสิบแปด ตารางวาเปิดราคาขายนะครับ อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ก็วิ่งเข้าตัวเมืองราชบุรีก็อยู่ประมาณ สิบ สิบสาม กิโลได้นะครับ สิบสาม กิโล ใกล้ถนนหลัก เส้นเขางูเบิกไพรด้วยนะครับผม เส้นคลองชลประทานนี้วิ่งตรงไปก็จะออกไปยังธรรมเสนตลาดนัดธรรมเสนนะครับ นี่ครับ เป็นที่ดินที่เห็นวิวภูเขาไกลๆด้วยนะครับ ที่ดินวิวภูเขานะครับ ทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับ ก็จะเห็นเป็นถนนหลักด้วยนะครับ ถนนเขางูเบิกไพรนะครับ ที่เห็นรถวิ่งนะครับ อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทางทิศเหนือนะครับ ส่วนด้านถนนทางเข้าตรงนี้นะครับ ก็สามารถเข้าถึงแปลงของเราได้เหมือนกันนะครับ จะเข้าทางด้านนี้และเข้าด้านแรกก็ได้นะครับผม นี่ครับ เป็นคลองน้ำที่ติดหน้าแปลงของเราสวยๆนะครับ ส่วนด้านหลังแปลงที่เราเห็นหน้ากล้องนี้นะครับ จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ ติดนาข้าวนะครับ นี่ครับ ที่ดินของเราก็สุดแนวเขตประมาณต้นไม้ด้านหน้านี้เลยนะครับ ด้านต้นไม้ด้านหน้าไปสุดแนว ตรงลูกศรที่ชี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ สองงานเก้าสิบแปดตารางวาส่วนที่ถมตรงนี้ก็อยู่ประมาณสองงานได้นะครับ ก็สามารถปรับพื้นที่ไว้ปลูกบ้านได้เลยนะครับผม นี่ครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่นาเก่านะครับก็จะเห็นน้ำท่วมขังเล็กๆน้อยนะครับ นี่ครับก็ให้ชมโดยคร่าวๆนะครับผม ขายยกแปลงอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับท่านใดสนใจนะครับก็โทรติดต่อเราเข้ามาได้นะครับที่ศูนย์ แปด แปดนะครับ สี่ ห้า สองครับ หนึ่ง เจ็ด หก แปดนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับไฟฟ้าน้ำประปานะครับก็ ต้องต่อขยายเพิ่มมาประมาณสัก สามร้อยเมตรได้นะครับนะครับก็จะเห็นมีเพื่อนบ้านอยู่ไม่ไกลนะครับนี่ครับประมาณสามร้อยเมตรนะครับก็เดินเสาไฟมา ได้นะครับผม ท่านใดสนใจเผื่อซื้อไว้อยู่อาศัยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับหน้าแปลงของเราก็จะเป็นคลองน้ำนะครับ เป็นคลองน้ำ สวยๆนะครับต้องมีการพัฒนาปรับ ตกแต่งให้ดูเห็นน้ำสวยๆยิ่งขึ้นนะครับนี่ครับตรงนี้จะเป็นคลองหน้าแปลงของเรานะครับ นี่ครับเป็นคลองน้ำจะทำเป็น ปรับเป็นขอบเป็นปลูกบัวนะครับทำเกษตรเลี้ยงกบเลี้ยงปลาได้นะครับ ท่านใดสนใจที่ดินติดน้ำแบบนี้ก็ ติดต่อโทรสอบถามกับเราเข้ามาได้นะครับผมสวัสดีครับ